สวัสดีค่ะ ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ แม่ซีก็เลยชวนเพื่อนๆทำลูกชุบ เพื่อเป็นของขวัญของฝากในเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ รับรองว่าทำได้ไม่ยากและอร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมากวนไส้ถั่วกันก่อนค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีถั่วเขียวเลาะเปลือกนึ่งสุก แล้วก็นำมาบดให้ละเอียดค่ะ ตามมาด้วยหัวกะทิ น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น แล้วก็แป้งมันค่ะ แป้งมันนะคะ ก็จะช่วยไส้ถั่วของเราเนี่ยเกาะตัวกันดีขึ้น เวลานำไปปั้นก็ปั้นง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ นำทุกอย่างเทใส่กระทะนะคะ ใช้เป็นกระทะเทฟลอนจะดีที่สุดนะคะ ตามด้วยหัวกะทิค่ะ น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็แป้งมันค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยเปิดแก๊สค่ะ พอเข้ากันแบบนี้นะคะ ก็เปิดแก๊สได้เลยค่ะ ช่วงแรกนะคะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการกวนนะคะ จริงๆ เพื่อนๆ สามารถนำส่วนผสมใส่โถปั่นแล้วก็ปั่นให้ละเอียดทีเดียวเลยก็ได้นะคะ แต่แม่ซีสะดวกแบบนี้นะ จากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ ให้ปรับไฟลงค่ะ จากไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ก็เป็นไฟอ่อนได้เลยนะ แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถั่วแห้งแล้วก็ไม่ติดกระทะค่ะ โอเคค่ะ ถั่วได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอถั่วกวนเย็นสนิท เราจะนำมานวดให้จนเนียนเลยนะคะ เอาน้ำมันแตะมือนิดนึงนะคะ เวลานวดจะได้ไม่ติดมือค่ะ จากนั้นก็นวดเลย พอเนื้อเนียนดีแล้วเราจะเริ่มปั้นกันเลยค่ะ ก่อนจะปั้นเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้องขึ้นรูปเป็นก้อนกลมไว้ก่อนค่ะ แม่ซีจะชั่งให้ได้ลูกละเก้ากรัมนะคะกำลังดีค่ะ แล้วก็คลึงกลมนะคะ พักไว้ในถาดก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ถั่วกวนเป็นลูกกลมๆแล้วค่ะ ระหว่างที่รอเพื่อปั้นเป็นรูปต่างๆนะคะ ให้หาผ้าขาวบางชุบน้ำแล้วก็บิดหมาดๆคลุมไว้ด้วยค่ะ เพื่อป้องกันถั่วแห้งแล้วก็แตกนั่นเองนะคะ ก่อนจะปั้นลูกชุบเราจะแวะมาแช่ผงวุ้นกันก่อนค่ะ ใช้น้ำ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ส่วนผงวุ้นเนี่ยแม่ซีใช้ตรานางเงือกนะคะ แล้วก็ต้องเลือกเป็นชนิด เอ เอ ก็คือชนิดแข็งพิเศษด้วยค่ะ เทผงวุ้นลงไปเลย เราจะใช้ เจ็ดสิบห้ากรัมนะคะ แช่ผงวุ้นให้อิ่มน้ำประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ มาดูวิธีการปั้นอันแรกเลยนะคะ ง่ายสุดๆเลยค่ะสำหรับลูกส้มนะคะ วางถั่วหนึ่งก้อนลงบนฝ่ามือแบบนี้นะคะ จากนั้นเอานิ้วก้อยนั่นแหละค่ะ กดลงไปกึ่งกลางด้านบนนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ลูกส้มนะคะ อันต่อไปก็คือมังคุดนะคะ ปั้นก้อนกลมๆไว้สี่ก้อนแบบนี้นะคะ เป็นก้อนเล็กๆค่ะ จากนั้นก็จับวางด้านบนเป็นกลีบขั้วเขาอะนะคะ สอง สาม สี่ แล้วก็กดให้เขาชิดๆติดๆกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ มังคุดค่ะ ต่อไปก็คือมะม่วงนะคะ ให้นำสันมือนะคะ มาคลึงแบบนี้ค่ะ ให้ปลายอีกด้านหนึ่งแหลมๆยาวๆออกมานะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ งอปลายให้งุ้มค่ะ ตกแต่งนะคะ เท่านี้ก็จะได้แล้วค่ะ มะม่วงนะคะ ต่อไปก็คือมะยมค่ะ เราต้องมีไม้จิ้มฟันช่วยนะคะ วิธีการทำก็ จับในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเอาไม้จิ้มฟันค่ะ ทำให้เป็นร่องของมะยมค่ะ หนึ่ง แล้วก็หมุนไปด้วยนะคะ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าค่ะ จากนั้นก็ กดลงไปให้แบนนิดนึงค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ อันที่ห้าอันสุดท้ายก็คือชมพู่นะคะ ต้องใช้ไม้จิ้มฟันเหมือนกันนะ วิธีการก็คือเอาสันมือนะคะ คลึงคล้ายๆกับทำมะม่วงนะ แต่ว่าไม่ต้องคลึงเยอะค่ะ อ่า ประมาณนี้ก็พอค่ะ ตกแต่งให้สวยเอานะคะ หลังจากนั้นก็ ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ กดลงไปค่ะ ให้เป็นรูปกากบาทนะคะ เท่านี้เราก็จะได้แล้วค่ะ ลูกชมพู่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะไปปั้นให้จนเต็มถาดค่ะ ระหว่างที่รอลงสีนะคะ หรือระหว่างที่ปั้นเนี่ยสำคัญมากนะคะ ให้หาผ้าขาวบางค่ะ ชุบน้ำแล้วก็บิดหมาดๆ คลุมเอาไว้เพื่อป้องกันถั่วแห้งและแตกนะคะ เพราะถ้าถั่วแห้งและแตกเวลาลงสีเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับเวลาพื้นดินแห้งแตกระแหงนั่นเองนะคะ ไม่สวยเลยค่ะหรือไม่ถ้าใครมีกล่องทัพเปอร์แวร์นะคะ ก็สามารถเก็บแยกเป็นผลไม้แต่ละชนิดแล้วก็ปิดฝาให้สนิทเลยค่ะ พอปั้นถั่วเสร็จนะคะ ผงวุ้นเนี่ยก็แช่ครบเวลาพอดีค่ะ เราจะมาต้มวุ้นกันก่อนนะคะ เปิดแก๊สค่ะ ใช้ไฟกลางได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งถ้วยนะคะ คนตลอดเวลาให้เข้ากันค่ะ ย้ำนะคะว่าจะต้องคนตลอดเวลานะคะ เพื่อป้องกันผงวุ้นเนี่ยไม่ติดก้นกระทะนะคะ อีกอย่างหนึ่งต้องใช้ไฟกลางค่ะ คนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมเดือดพล่าน ผงวุ้นและน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ วุ้นที่ได้เนี่ยก็จะมีความใสกิ๊กเลยค่ะ ส่วนผสมเริ่มเดือดแล้วนะคะ พอได้แบบนี้ปิดแก๊สเลยค่ะ วิธีการเช็คว่าผงวุ้นเราละลายแล้วหรือเปล่านะคะ ยกทัพพีขึ้นมาดูค่ะ ถ้าไม่มีผงวุ้นติดเนี่ยก็แสดงว่าละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ของแม่ซีก็ละลายแล้วเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ห้ามไปแตะต้องเขาเลยนะคะ ทิ้งเอาไว้สักประมาณห้านาทีค่ะ จากนั้นเนี่ยเราจะมาช้อนฟองด้านหน้าออกค่ะ พอครบห้านาทีนะคะ เราก็สามารถช้อนฟองออกได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราช้อนฟองขึ้นมาจนหมดแล้วอะนะคะ เราก็จะพักวุ้นตัวนี้ให้อุ่นตัวลงค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็ไปลงสีลูกชุบกันเลยค่ะ สีที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นสีผสมอาหารแบบน้ำนะคะ ก็จะมีสีส้ม สีเขียวแอปเปิ้ล สีเหลืองมะนาว สีม่วง แล้วก็สีแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มลงสีมะม่วงก่อนนะคะ ให้เตรียมน้ำไว้ค่ะ แล้วก็สีเขียวแอปเปิ้ล สีเหลืองมะนาว ไม้เสียบลูกชิ้นสำหรับเสียบลูกชุบนะคะ แล้วก็โฟมสำหรับปักไม้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องผสมสีให้เจือจางก่อนค่ะ ใส่สีไปอย่างละหนึ่งฝานะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปเลย สักหนึ่งช้อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ มาเริ่มชุบกันเลยค่ะ เอาไม้เสียบเข้าไปนะคะ เอาด้านทู่นะ ด้านทู่ก็คือด้านนี้ค่ะ เสียบเข้าไปค่ะ เพื่อที่ว่าปลายแหลมเนี่ยเราจะได้ปักกับโฟมได้นะคะ จากนั้นก็ยกสีเหลืองขึ้นมาค่ะ เอียงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาด้านปลายแหลมเนี่ยจุ่มลงไปสักประมาณครึ่งลูกค่ะ นี่นะคะ แล้วก็หมุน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  อ่ะ ให้ได้ประมาณนี้นะ เนี่ยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยสีเขียว เอียงเหมือนกันค่ะ แล้วก็เอาด้านก้นนะคะ ลงไปค่ะ หมุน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 นะคะ แล้วก็สองสีเขาจะผสมกันเองโดยธรรมชาตินะคะ อ่า เรียบร้อย เนี่ยค่ะ เราก็จะได้มะม่วงละ ปักที่โฟมรอไว้เลยค่ะ เว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ ต่อไปมะยมค่ะ เราจะใช้สีเขียวต่อจากมะม่วงเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จุ่มลงไปได้เลย อ่า เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ไปปักไว้บนโฟมเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ลูกส้มค่ะ ใส่สีส้มลงไปแต่เราไม่ต้องเจือน้ำนะคะ เพราะว่าเราอยากได้สีเข้มๆค่ะ แล้วก็ลงไปชุบได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ลูกส้มนะคะ ง่ายมากค่ะ ต่อไปชมพู่นะคะ ใช้สีแดงค่ะ ใส่ไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็เจือน้ำเล็กน้อย ถ้าใครรู้สึกว่าสีเข้มไปอะไรแบบนี้นะคะ สามารถเพิ่มน้ำลงไปอีกได้ค่ะ ต่อไปมังคุดค่ะ มังคุดเนี่ยต้องใช้พู่กันทาแล้วนะคะ จะมีสองสีค่ะ ก็คือสีม่วงนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็สีเขียวแอปเปิลค่ะ ไม่ต้องเจือน้ำนะคะ น้ำที่เตรียมไว้เนี่ยคือสำหรับล้างพู่กันค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ แต่สีม่วงค่ะ ทารอบเลยนะคะ พอล้างพู่กันแล้วใช่ไหมคะ แตะสีเขียวค่ะ เพื่อทาขั้วนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ มังคุดนะคะ ตอนนี้เราก็ลงสีครบเรียบร้อยแล้วนะคะ สีไหนชุบก่อนแห้งก่อนนะคะ เราจะนำไปชุบวุ้นเลยค่ะ วุ้นที่เราต้มมาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เวลาทิ้งไว้นานๆเนี่ยเขาอาจจะแข็งตัวได้ วิธีการแก้ไขก็คือนำไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็เคี่ยวจนกว่าวุ้นจะละลายนะคะ หรือไม่อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีการหล่อด้วยน้ำร้อนแบบนี้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็เอาวุ้นลงชุบได้เลยนะคะ ต้องให้วุ้นอุ่นตัวนะคะ ถ้าร้อนๆอยู่เนี่ยจะชุบไม่ค่อยติดนะคะ แบบนี้เลย ก็เอามาปักไว้นะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ หลังจากที่เราชุบวุ้นมาสองรอบนะคะ แล้วก็วุ้นแห้งดีแล้ว เราจะเอาลูกชุบออกจากไม้กันค่ะ จับลูกชุบไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอากรรไกรค่ะ กดไปตรงโคนแล้วก็หมุนให้รอบค่ะ จากนั้นก็ดึงออกได้เลยนะคะ เราก็จะได้ละลูกชุบหนึ่งลูกสองลูก จากนั้นก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ใช้ใบแก้วหรือใบมะยมก็ได้ค่ะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นใบมะยมนะคะ ตัดใบให้มีขนาดเล็กลงค่ะ แล้วก็เสียบลงไป ให้ดูลักษณะนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เสียบลงไปได้เลย ลองทำกันดูนะคะ นอกจากสวยงามแล้วยังอร่อยอีกด้วยค่ะ เทศกาลปีใหม่นี้ก็สามารถทำเป็นของฝากให้กับผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักได้ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ